สวัสดีครับ พบกับ ลุงน้อยชาวไร่ครับวันนี้ก็มาหยดน้ำพริกนะทุกคนนะนี่พริกก็น่าจะเริ่ม ติดเลยนะ ก็ ยังไม่เจอว่าต้นไหนนั่นนะต้นไหนตายอ่ะ คิดว่าค่อนข้าง จะติด 80-90% เลยนะ ก็มีบ้างนะ นี่นะที่ เอ็น ก็ประมาณ2 วัน ให้น้ำ1 ครั้ง เพราะไม่มีฝนเลยนะตั้งเขามา พอลงเม็ด โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วก็หายไปเย็นก็ตั้งเขา แต่ก็ไม่ยอมตก นี่นะแปลงที่รอหยอดข้าวโพด ก็ให้หน้าละ ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงนะ นี่นะ ให้ช่วงเช้าๆเอา ให้ช่วงอากาศแบบเย็นๆนะ ออกจากบ้านก็ ประมาณ 5:00 นะ ให้มาแจ้งที่ไร่ นี่นะ ติดนะ เริ่มติดหมดแล้ว ก็ให้ทีละครึ่งนะให้ทีละประมาณ2 ไร่ ทำเป็น2 หน้า ปีแล้วก็ปลูกแค่ประมาณ1 ไร่1 ไร่นิดๆนะ ประมาณ 2,200 ต้นประมาณ22 ถาดประมาณนั้นเนาะ ปีนี้ก็ปลูกเพิ่มขึ้นมาอีก ปีนี้ก็เป็น4 ไร่นะ ก็ทั้งหมดก็หมดไป77 ถาด ก็ประมาณ ถ้าคิดถาดละ100 ต้นก็ 7,700 ต้น แต่ถาดก็มี100ประมาณ105 ต้น ก็พอดีนะตรงนั้นก็ขาดประมาณ4 ต้น แถวริม ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไว้ว่าจะ ภรรยาไว้ จะไว้ลงฟักทองพวกฟักทองนะ อย่างนี้เหลือเศษหน่อยนึง แล้วก็แปลงที่เหลือก็แปลงล็อกนี้ก็20 ไร่ก็จะทำข้าวโพด ล็อกนี้ก็ประมาณ7 ไร่ ทำข้าวโพดก็มีอยู่1 2มี3 แปลงนะแปลงหลังบ้านอีก ประมาณ6 ไร่ ทำทั้งหมดก็รวมก็ประมาณ30กว่าไร่นะข้าวโพด ประมาณ32ไร่เนาะ วันนี้เปลี่ยนท่อนะทุกคนนะเป็น เอาท่อยันมานะเปลี่ยน มาใส่ เพราะว่าดึงน้ำที2 วันดึงทีก็ ท่อช่างตาออก เขาก็จะมีควันโชยๆนะ ดีนะทุกคนรุ่นนี้คือเขามีที่ชาร์จ นี่นะที่ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวเลย เราไม่ต้อง ไปซื้อไดชาร์จ นี่นะไฟเต็มนะ มองดูตรงนี้นะ ควันเขาจะโชยไม่ขาดเลย ดีนะทุกคนบ่อยินดีเทอร์ไบน์ คือเหมือนหางนาค คือเราเกาะสายพานปั๊บเราก็สามารถดึงขึ้นได้เลย ไม่เหมือนแบบบ่อแบบ ขุดวงเอาวงย่อยลงไปนะอย่างนั้นเราต้อง มันจะยากนะเราต้องโยกน้ำอย่างนี้ก็ดีไปอย่าง แต่ถ้าใครมีใกล้ๆไฟฟ้าเข้าก็ ใช้ submerse ได้นะแต่ไม่รู้ว่า submerse เขาจะติดได้กี่ชั่วโมงนะทุกคนนะ ว่า กลัวเขาไหม้ เพราะเขาดึงทีดึงนาน แต่ถ้าดึงไม่นานก็ submerse ก็ดี แต่ของลุงน้อยนี่ไม่มีไฟเข้ามาก็ เอาเป็นยินดีเทอร์ไบน์ดีกว่า น่าว่าท้ายปีก็ว่าจะ เจาะตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก สักหนึ่งลูกนะจะเอาเป็นหน้าหกเอาติดกันจะเอาอีกลูก แล้วก็จะเอายินดีเทอร์ไบน์มาลง คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า คราวแล้งทำข้าวโพดหัวน้ำเขาไม่ทันเนาะ เพราะหลายไร่อยู่ น้ำเขาจะได้ไวขึ้น ทีนั้นก็ปลูกเอาไว้มะม่วง เป็นน้ำดอกไม้สีทองออกช่อเต็มไหมนะ แต่ก็ยังไม่ยอมติดลูกก็เห็นสักทีนะแล้วก็มีน้อยนาปลูก เผื่อไว้กินเนาะมีส้มมีมะละกอมีกล้วยกล้วยก็ฟันทิ้งนั่นแหละ เพราะกล้วยเอาไว้ก็คุม ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ